ครับได้ได้ยินชัดเจนนะครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ลดเอ็กโคให้หน่อยครับ เอ่อลดเอ็กโคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ได้ยินนะครับ เดี๋ยวก็เอ่อจะมีการพูดก่อนเข้าสู่ช่วงแถลงข่าวครับเดี๋ยวก็จะมีการพูดแล้วก็จะมีภาพผลการปฏิบัติเบื้องต้นให้เห็นนะครับว่าเอ่อเมื่อกี้มีการตรวจยึดอาวุธมีดอาวุธ เอ่อ ยายาเสพติดได้นะครับ พร้อมผมขออนุญาตเริ่มนะครับ ครับเอ่อ เรียนพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เรียนพี่ๆสื่อมวลชนนะครับผมพันตำรวจเอกพรรษาอมราพิทักษ์ครับ โฆษกศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ วันนี้พร้อมด้วยหน่วยร่วมปฏิบัตินะครับมีท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครท่านผู้อำนวยการเขตราชเทวีท่านผู้อำนวยการสำนักเทศกิจนะครับตลอดจนเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายส่วนแล้วก็เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้เรา กองบัญชาการตำรวจนครบาลจะขอนำเรียนแนวทางการดูแลการชุมนุมสาธารณะของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับในกรณีที่กลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย นัดหมายชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับในวันนี้สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับนำเรียนสามด้านด้วยกันตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะด้านแรกคือด้านรักษาความปลอดภัยพื้นที่ชุมนุมและ บริเวณดูแลพี่น้องประชาชนโดยรอบนะครับเรามีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับในการคัดกรองรถคนบุคคลต้องสงสัยโดยรอบพื้นที่ที่จะเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ เรามีการตั้งจุด เปิดสัญญาณไฟวับวาบทั้งรถ กระบะและรถจักรยานยนต์นะครับในการพร้อมเข้าแผนก้าวสกัดจับกรณีเกิดเหตุใดๆขึ้น โดยรอบพื้นที่การชุมนุมและเป็นการดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนนะครับ มีการตั้งจุดคัดกรอง คนวัตถุสิ่งของต้องสงสัยที่จะเข้าสู่พื้นที่การชุมนุมโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับรวมถึงมีการตั้งจุดคัดกรองบริเวณสกายวอล์กเหนืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตลอดแนวนะครับมีกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบอยู่ตลอดเวลานะครับมีการจัดชุดตรวจเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี รวมทั้งสุนัข เค ไนน์ ในการตรวจตราตั้งแต่ก่อนเวลาการชุมนุมและก็ในห้วงเวลาการชุมนุมมีวงรอบการตรวจตลอดเวลาจนกว่าการชุมนุมจะสิ้นสุดนะครับ มีการจัด ชุดปฏิบัติการตรวจสิ่งของนะครับเนื่องจากวันนี้ผู้จัดการชุมนุมเนี่ยมารับสิ่งของบริจาคเพื่อส่งไปให้เจ้าหน้าที่แล้วก็พี่น้องบริเวณชายแดนของประเทศไทยเรานะครับซึ่งเราก็มีการตรวจเพื่อไม่ให้คนฉวยโอกาสแปลกปลอมนำสิ่งของใดๆมาก่อสถานการณ์บริเวณดังกล่าวนะครับ เราได้รับกล้องสนับสนุนกล้องวงจรปิดจากกรุงเทพมหานครบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ เอ็น ที กล้องของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็มีกล้องติดตัวเคลื่อนที่ให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแทรกซึมอยู่ในบริเวณโดยรอบการชุมนุมรวมกว่าสองร้อยตัวนะครับ แล้วก็มีถังขยะนะครับได้รับความร่วมมือจากกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตนะครับในการจัด ถังขยะโดยรอบพื้นที่เป็นแบบใสที่สามารถตรวจสิ่งของแปลกปลอมหรือวัตถุต้องสงสัยได้ตลอดเวลานะครับ และขอเรียนประชาสัมพันธ์เน้นย้ำนะครับห้ามบินโดรนทุกกรณีตามที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งชาติได้ประกาศนะครับอีกทั้งถ้ามีการปล่อยอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนขึ้นนะครับ ถือว่ามีความผิดตามประกาศดังกล่าวและอาจจะมีความผิด ในฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมตามพระราชบัญญัติชุมนุมที่สาธารณะอีกส่วนหนึ่งด้วยซึ่งมีโทษจำคุกและโทษปรับในอัตราสูงครับขอเรียนประชาสัมพันธ์และเน้นย้ำในกรณีนี้ด้วยนะครับ ด้านที่สองนะครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลอยากจะนำเรียนก็คือด้านอำนวยการจราจรครับเรามีการประชาสัมพันธ์โซเชียลมีเดียแล้วก็มีแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์โดยรอบพื้นที่ที่จะเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเรียนประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้มีการชุมนุมตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึงช่วงสามทุ่มนะครับ สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถนนหลักที่ได้รับผลกระทบคือถนนพญาไทนะครับท่านที่มาจากแยกปทุมวันแยกราชเทวีที่จะเข้าสู่ถนนอนุสาวรีย์ชัยเรียนว่าเมื่อท่านถึงแยกพญาไทซึ่งเป็นแยกไฟแดงใหญ่สุดท้ายขอให้ท่านเบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาไปใช้ถนนศรีอยุธยาถนนราชปรารภท่านจะได้รับผลกระทบน้อยกว่า ท่านที่มาจากถนนพหลโยธินมาจากข้าแยกลาดพร้าวมาทางสะพานควายเมื่อท่านตรงมาถึงนะครับแยกพหลโยธินซอยสองขอให้ท่านเบี่ยงรถไปทางซ้ายเข้าถนนวิภาวดีรังสิตขาออกหรือกลับรถหน้าสำนักงบประมาณท่านจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าดีกว่าพุ่งตรงเข้ามา ท่านที่มาจากถนนราชวิถีนะครับ ตรงมาถึงแยกตึกชัยนะครับขอให้ท่านเบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาไปทางริมคลองประปาหรือไปทางโรงพยาบาลรามาธิบดีท่านจะได้รับผลกระทบน้อยกว่านะครับที่จะเข้ามาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับก็ท่านที่มาจากดินแดงนะครับก็ขอให้เบี่ยงไปที่ถนน วิภาวดีรังสิตหรือถนนราชปรารภนะครับก็จะได้รับผลกระทบจากการชุมนุมน้อยหากไม่จำเป็นนะครับหลีกเลี่ยงการใช้รถยนต์ส่วนตัวเข้ามาในพื้นที่การชุมนุม ทั้งนี้นะครับ จากการชุมนุมของกลุ่มดังกล่าวใน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งได้ถอดบทเรียนแล้วก็ครั้งนี้นะครับได้จัดทำ Service Lane สำหรับการดูแลพี่น้องประชาชนเนื่องจากโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้น มีโรงพยาบาลอยู่จำนวนมากและเป็นโรงพยาบาลที่พี่น้องประชาชนใช้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลราชวิถีนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับโรงพยาบาลพญาไทโรงพยาบาลรามานะครับซึ่งมีรถพยาบาลรถฉุกเฉินเคลื่อนตลอดเวลานะครับ มีรถฉุกเฉินเคลื่อนเราได้จัดทำ service lane สำหรับบริการดูแลพี่น้องประชาชนให้สามารถเคลื่อนตัวได้ตลอด อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะไม่มีการปิดตายมี service lane มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสน.ของกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งกองบังคับการตำรวจนครบาลสองและกองบังคับการตำรวจจราจร และอารักขาควบคุมฝูงชนในการคุมให้ service lane นั้นรถสามารถเคลื่อนที่และเข้าออกโรงพยาบาลฉุกเฉินได้ตลอดเวลาครับ ทั้งนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดกำลังชุดเคลื่อนที่เร็ว รับแจ้งเหตุต่างๆทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นฮอตไลน์หนึ่งเก้าหนึ่งหรือทุกช่องทางที่เราทราบจะเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามเหตุที่เราได้รับแจ้งอย่างเร็วที่สุดนะครับเพื่อนำออกมาส่งกลับสายการแพทย์หรือไปโรงพยาบาลฉุกเฉินซึ่งได้ประสานโรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาลราชวิถีและโรงพยาบาลตำรวจเป็นโรงพยาบาลฉุกเฉินที่ไว้ดูแลพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ได้รับผลกระทบกรณีมีเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับในวันนี้ ด้านที่สามที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลขอนำเรียนคือด้านบริการดูแลรับใช้พี่น้องประชาชน เรา จัดจราจรโครงการพระราชดำรินะครับเตรียมความพร้อมสามารถเข้าสู่พื้นที่นี้ได้ทุกช่องทางเพื่อนำตัวคนที่ได้รับ อุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินใดๆส่งโรงพยาบาลฉุกเฉินโดยเร็วที่สุดนะครับ โรงพยาบาลตำรวจจัดศูนย์รถศูนย์ส่งกลับนะครับสามารถนำส่งโรงพยาบาลตำรวจพร้อมชุดแพทย์ พยาบาลเตรียมพร้อมนะครับแล้วก็ได้รับอนุเคราะห์จากกรุงเทพมหานครนะครับในการมีรถพยาบาลของศูนย์นเรนทรเตรียมพร้อมช่วยเหลือปฐมพยาบาล กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดอบรม กองร้อยควบคุมฝูงชนหญิงนะครับที่ปะปนโดยรอบพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยและพื้นที่เกี่ยวเนื่องกรณีพบคนเป็นลมคนล้มหรืออุบัติเหตุใดๆก็ตามสามารถเป็น First Aid ดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนถึงมือพยาบาลและแพทย์ได้นะครับในการเตรียมความพร้อมด้านบริการรับใช้พี่น้องประชาชน กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับขออภัยในความไม่สะดวกนะครับที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่ ในการตรวจค้นในการตรวจพื้นที่ในการตรวจบุคคลสิ่งของต้องสงสัยพาหนะของท่านที่เกี่ยวเนื่องกับพื้นที่ที่จัดมีการชุมนุมนี้นะครับเพื่อให้การชุมนุมนั้นเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญคือสงบ เรียบร้อยปราศจากอาวุธนะครับและมีความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนทุกท่านทั้งส่วนชุมนุมและส่วนอื่นที่ได้รับผลกระทบครับ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมปฏิบัติดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนวันนี้โดยเคร่งครัดด้วยครับ แล้วก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ว่าท่านพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและผู้บริหารกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่าน ผู้อำนวยการเขตราชเทวีผู้บริหารกรุงเทพมหานครท่านผู้อำนวยการสำนักเทศกิจนะครับได้ลงพื้นที่ในการตรวจ นะครับอนุโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยไม่ว่าจะเป็นเกาะพหลโยธินเกาะราชวิถีเกาะดินแดงเกาะพญาไท ทุกจุดนะครับ ดูความพร้อมของเจ้าหน้าที่ที่คัดกรองคนเข้าสู่พื้นที่ไข่แดงหรือพื้นที่ในการชุมนุมนะครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกา นำเรียนว่า ผลการปฏิบัติตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ช่วงนี้นะครับ เราได้มีการตรวจค้นจับกุม อาวุธมีด คัตเตอร์ นะครับสิบห้ารายนะครับแล้วมีคนครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาไอซ์นะครับจำนวนหนึ่งรายซึ่งทั้งหมดนะครับ นำส่งพนักงานสอบสวนสน.พญาไทดำเนินการตามกฎหมายผมขออนุญาตนำเรียนภาพผ่าน iPad นะครับให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการตรวจค้นแล้วก็เจออาวุธมีดนะครับ อันนี้ก็เป็นยาไอซ์นะครับยาช่วยจับไมค์ ครับอันนี้ก็เป็นตรวจพบยาไอซ์นะครับซึ่ง มีสวปสน.ลุมพินีที่ควบคุมกำลังควบคุมฝูงชนมานะครับแล้วก็ท่านผู้กำกับสน.มักกะสันนะครับในการตรวจจับ ผู้เสพยาไอซ์ที่จะเข้าสู่พื้นที่อนุสาวรีย์ชัย อันนี้นะครับเป็นมีด ยาวมากกว่าแขนนะครับที่ท่านรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสน.บางซื่อนะครับพร้อมกำลังจุดตรวจนะครับที่ถนนพหลโยธินตรวจมีดสปาร์ต้าเล่มนี้ได้นะครับเมื่อช่วง แปดโมงถึง สิบเอ็ดโมง ครับอาวุธมีดนะครับพกซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์นะครับ นะครับชายแต่งกายมิดชิดเสื้อแจ็คเก็ตหมวกกันน็อกเต็มใบนะครับพกอาวุธมีดมานะครับพวกนี้นะครับ เจอจับหมดถูกดำเนินคดีนะครับเข้าพื้นที่ อนุสาวรีย์ชัยไม่ได้พื้นที่ที่จัดให้มีการชุมนุมถือว่าเป็นการขัด กฎหมายพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะมาตรา สิบหก โดยชัดเจนนะครับห้ามปิดบังอำพรางตนโดยพิสูจน์ทราบไม่ได้ห้ามพกอาวุธสิ่งเทียมอาวุธเข้ามาในพื้นที่ ชุมนุมนะครับ นี่ก็คือภาพอาวุธมีดที่กำลังของกองบัญชาการตำรวจนครบาลและหน่วยร่วมปฏิบัติได้นำทำการจับกุม นะครับคัตเตอร์หลายเล่มนะครับ ครับก็ ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นพร้อมผลการปฏิบัติเบื้องต้นนะครับก่อนเข้าเวลาการชุมนุมนะครับทั้งนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็ ขอเรียนส่งกำลังใจนะครับไปให้เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ทุกส่วนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับตลอดจนพื้นที่เกี่ยวเนื่องแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทุกท่านนะครับขอให้ ผ่านสิ่งที่ไม่ดีไปโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้คนไทยไม่ทิ้งกันครับในส่วน นำเรียนเบื้องต้นข้อมูลเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นไปเท่านี้ครับ
Okay, and this is the guideline for from the Metropolitan Police Bureau from today, second of August, two thousand twenty-five. Firstly, the security measures for the assembly area and the surrounding areas for the public. There will be six police checkpoints around the area. Ten emergency, si- ten emergency signal popped-up signs will be established around throughout the area. Eight ground-level checkpoints and the screening points before entering the area for security reasons. The Royal Thai Police E O D team and together with the police K nine team will be deployed within the area. A special operation unit has been deployed to inspect the detonate, the donation tents for security reasons. C C T V cameras operate, operated by Bangkok Metropolitan Administration, or the B M A, are installed around the area. N T Public Company has installed over two hundred cameras within the blind spots in the area. Body-worn cameras just like this will be deployed and connected to the headquarters for real-time surveillance and monitoring. Only, tran-, only transparent plastic bags are used in public bins to observe any suspicious object. Please remember, drones are strictly prohibited in all circumstances. Secondly, Traffic, traffic facilitation. Public announcements via social media has been announced about the assembly at the Victoria Monument, advising motorists to avoid the area, suggesting alternative routes. Vinyl signs have been assembled ar- along the area. Integration of eighty traffic officers from the traffic Bangkok Traffic Police, Police Division. A establishment of a designated medical emergency service lane. Thirdly, public assistance measure. A deployment of Royal Initiative Project Traffic Police to assist the transport of any emergency patients. Deployment of ambulance from the Police General Hospital Referral Center and the Nor- Narintan Emergency Medical Center to provide medical assistance and first aid to public and protest parti- and the participants. Fourthly, public notice and apology. The Metropolitan Police Bureau sincerely apologize for any inconvenience this may cause. Officers are required to conduct searches in areas and in some individual in suspicious individuals. Entering and exiting the area must be conducted and searched both within and outside the protest protest zones. We respectfully ask for the public cooperation and strictly to strictly follow the instruction that has been given by the, the officers. Fifthly, inspection and enforcement summary. The Commissioner of the Metropolitan Police Bureau, along with the Executive and the Director of Ratchawithi District and Director of City Law Enforcement Department and other cooperating agencies, jointly conduct on the site inspection during the inspection period from eight A M till twenty-three P M. The results from security checkpoint and screening includes confiscation of fifteen blades, including knives and box cutters, one arrest of Category one narcotics, methamphetamine. The suspect has been transferred to for a legal proceeding under the juris-, jurisdiction of Phaya Thai Police Station. The Metropolitan Police Bureau would like to express moral support to all officers stationed at the Thai-Cambodian border and the surrounding areas. We, we, as well as the following citizens, as Thai people, will never leave anyone behind. Thank you very much.
ครับ ก็เบื้องต้นมีเท่านี้นะครับ คงยังไม่มีคำถามอะไรเพราะยังไม่เข้าสู่เรื่องช่วงการชุมนุมนะครับ ก็เรียนประชาสัมพันธ์ว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้ ในการให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับ จุดนี้เป็นหลักนะครับกรณีมีข่าวใดนะครับเนื่องจากตอนนี้ มีข่าวสารเยอะมากนะครับถ้าต้องการยืนยันข่าวขอให้ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับแล้วก็จะให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าของตำรวจนครบาลนะครับในการให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเนื่องจากข้างบนเนี่ยมีคนที่มอนิเตอร์ตลอดแล้วก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ว่าฮอตไลน์สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับมีเหตุใดก็ตามนะครับต้องการแจ้งต้องการข้อมูลนะครับต้องการให้ข้อมูลนะครับขอประชาสัมพันธ์ฮอตไลน์สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจนครบาลยินดีรับใช้ครับขอบคุณครับ โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการแถลงค่ะ ของการดูแลการชุมนุมนะคะสาสาธารณะของกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะกรณีกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยนัดหมายชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตอันนี้ไลฟ์สดใช่ไหมคะ เป็นช่องไหนคะพี่ เดลินิว เดลินิวหนูหนูดูได้ทางไหนคะเฟซบุ๊ก ยูทูบ ยูทูบอ๋อเดลินิว
คุณผู้ชมคะที่เงียบไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะคะคือกำลังดู สถานการณ์แล้วก็จะสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นด้านหน้าที่แถลงของทางสปก.ค่ะ ส่วนหน้านะคะเขาได้บอกว่าในวันนี้เนี่ยมีการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ชุมนุม แล้วก็ประชาชนโดยรอบค่ะ มีการตั้งจุดตรวจนะคะจำนวน หก จุดค่ะ มีการตั้งจุดเปิดสัญญาณไฟป้องกันเหตุนะคะ หรือว่าป๊อปอัพจำนวน สิบ จุด มีการตั้งจุดคัดกรองพื้นราบจำนวน แปด จุดค่ะ โดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มีการตั้งจุดคัดกรองบนสกายวอล์กด้วยค่ะจำนวน หก จุด แล้วก็ชุดตรวจวัตถุระเบิด หรือว่าเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี นะคะ แล้วก็ชุดสุนัขตำรวจค่ะ น้องเคนายตรวจพื้นที่โดยรอบการชุมนุม แล้วก็จัดชุดปฏิบัติการตรวจสิ่งของบริจาคบริเวณเต็นท์รับบริจาคสิ่งของของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ มีการติดกล้องวงจรปิดนะคะ กล้องของกรุงเทพมหานครโดยรอบการชุมนุม แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ก็มีการติดเสริมที่บริเวณจุดบอดในบริเวณการชุมนุมเพิ่มเติมนะคะ มากกว่า สองร้อย ตัวด้วย จัดเตรียมกล้องประจำกายเจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อบันทึกแล้วก็ติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์ ถังขยะนะคะ ก็ใช้ถุงพลาสติกชนิดใสค่ะ เพื่อง่ายต่อการสังเกต หากมีวัตถุต้องสงสัยนะคะ แล้วก็ห้ามบินโดรนทุกชนิดค่ะ แล้วก็ทุกกรณี ส่วนด้านการอำนวยความสะดวกจราจรนะคะ มีการประชาสัมพันธ์ทางโซเชียลมีเดียค่ะ ว่ามีการชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ให้หลีกเลี่ยงเส้นให้หลีกเลี่ยงเส้นทางที่จะผ่านพื้นที่ชุมนุม แนะนำเส้นทางหลีกเลี่ยงพื้นที่การชุมนุม และมีการติดตั้งป้ายไวนิลตามเส้นทางที่มุ่งสู่พื้นที่ชุมนุมค่ะ มีการบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจากบกบกจรนะคะจำนวน แปดสิบ นาย มีการจัดทำเส้นทางฉุกเฉินทางการแพทย์ค่ะ เซอร์วิสเลน มีการจัด <coughs> ขอให้มีการจัดการจราจรค่ะ โดยพื้นที่รอบชุมนุมนะคะ แบ่งเป็น ห้า โซน มอบหมายให้ทางสารวัตรจราจรค่ะ พื้นที่รับผิดชอบ แล้วก็มีการจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรค่ะ แล้วก็การแพทย์หากมีเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์แก่ประชาชนและผู้เข้าร่วมชุมนุมส่วนด้านการบริการประชาชนนะคะ จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริค่ะ เตรียมความพร้อมสำหรับนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน จัดรถพยาบาลศูนย์ส่งกลับ โรงพยาบาลตำรวจ และโรงพยาบาลศูนย์ศูนย์นเรศ ให้ความช่วยเหลือทางด้านการแพทย์ ปฐมพยาบาลให้แก่ประชาชนและผู้เข้าร่วมชุมนุมค่ะ จัดเจ้าหน้าที่คฟหญิงค่ะ ที่ผ่านการฝึกอบรมปฐมพยาบาลสนามเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วทางการแพทย์ หากมีเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์แก่ประชาชนและผู้เข้าร่วมชุมนุม นอกจากนี้นะคะ ทางบชน.ค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวก เจ้าหน้าที่ที่ต้องเข้าตรวจค้นตรวจพื้นที่บุคคล สิ่งของต้องสงสัย พาหนะที่เข้าออก พื้นที่การจัดชุมนุมให้เป็นไปตามกฎหมาย และก็ปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ ทั้งส่วนชุมนุมนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมทางสปก.ค่ะได้บอกว่า หลังจากที่ได้มีการลงพื้นที่ ตรวจค้นนะคะก็ได้มีการ พบค่ะ แล้วก็มีการจับกุมนะคะซึ่งบุคคลที่พกอาวุธมีดคัตเตอร์จำนวนเนี่ยรวมแล้วสิบห้าเล่มค่ะครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนั่นก็คือยาไอซ์จำนวนหนึ่งรายแล้วก็ทั้งนี้นะคะส่งตัวไปดำเนินคดีที่สน.พญาไทเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวน้ำนะคะจะปิดไลฟ์ค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงประมาณบ่ายสองค่ะเราจะไปดู สถานการณ์ที่หน้าเวทีกันค่ะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามค่ะได้ทางเพจ Facebook Dailynews Online แล้วก็ YouTube นะคะคุณผู้ชมของ Dailynews Online ค่ะ ติดตามข่าวสารได้ที่ เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้นะคะ ยาวๆค่ะพบกับน้ำฉันชนกเสียงใสผู้สื่อข่าว Daily News รายงานค่ะ